สวัสดีครับวันนี้จะมาเปลี่ยนซีลโช๊คนะครับที่แตก นี่รถทุกคันพื้นฐานเหมือนกันก็คือมี ไอซีลกันฝุ่นนะครับตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้ถ้า รถรุ่นอื่นมันอาจจะเป็นซีลที่แบบจิ๊บอยู่ข้างในเราก็ใช้พวกไอสกรูอะไรงัดงัดงัดออกมาดึงออกมามันก็จะเจอ แหวนล็อกไว้อยู่นะครับแหวนล็อกไว้อยู่เราเอาคีมทางแหวนทางออกมาหรือไม่ก็ใช้มันถ้าแหวนบางอันมันจะมีให้ร่องให้เสียบแล้วงัดออกมาได้ ทีนี้พอเอามาเสร็จใช่ไหมมันก็ยังติดอยู่ เราก็ต้องเอาหกเหลี่ยมเนี่ยขันตูดมันออกมาด้วย เพื่อให้ถอดกระบอกโช๊คได้นะครับ แต่ถ้าทำที่รถได้ก็ดีนะเพราะว่ามันจะได้แน่นไง มันจะได้แบบมีตัวยึด โอ้โหโคตรแน่นเลยอันนี้ อือ หี อ่าโคตรแข็งอ่ะ ออกแล้วฮะ โอ้โหเฮ้ เฮ้ออกแล้ว น้ำมันออกไปแล้วนะฮะ โอ้โหสกปรก โอ้ด้านในด้านในมีขี้ลงขี้เลนอะไรด้วยไม่รู้ มันจะมีน็อตน็อตถ่ายน้ำมันอยู่ด้วยนะเราก็ขันออกมาก็ได้ อันนี้มันแตกนะครับ อุ้ย มันก็จะมีแหวนทองแดงอ่า อุ้ย นี่ครับ เออน้ำมันสีแดงครับผม นี่ถือว่าก็ยังไม่ขี้เหร่อะไรแต่คันนี้มันแตกไงเราก็ต้องเอาออกมาฮะ โอเค ดึงออกมามันก็จะเลอะๆหน่อย อ๋อ ออกมาแล้วครับกระบอก เรื่องเรื่องยังไม่ได้ซื้อ <laughs> น้ำมันโช๊คเลย อ้าวเหี้ยหลุดเลยแหวน อืม โอเคแต่แกนตัวนี้เป็นตามดแล้วนะ โอเค นี่นะครับตัวนี้เอาออกมาแล้ว ก็จะเป็นตัวกดอย่างนี้นี่อะไรวะเนี่ย โย่ มันเยิ้มเลย นี่ ออกมาแล้วฮะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ออกมาล้างหรือว่า อะไรก็ได้ อืม อันนี้เราเอาดอททรายขัดหน่อยครับ อ่ะออกมาแล้วกระบอก กระบอกด้านในก็ไม่มีอะไร โอเคครับแล้วเราก็จะไปหาซื้อเนี่ย ซีลตัวนี้เปลี่ยนเพื่อไม่ให้มันแตกนะครับ ซีล โอเคเราไปซื้อซีลตัวนี้แล้วก็มาใส่แล้วก็ประกอบย้อนขั้นตอนเดิมแต่ตอนใส่ทุกคนจะกังวลใช่ไหมเพราะว่า ไอตัวล็อกไอเนี่ยตัวล็อกตัวเนี้ย มันจะยากใช่ไหมเราก็พยายามดึงให้มันขืนกันก็ได้แล้วเราก็เอาพวกเขาเรียกว่าอะไรบล็อก ไอ้บล็อกลมหรือว่าบล็อกแบตอะ กดกดเข้าไปกืดกืดกืดอะ บล็อกกระแทกอะ อืมโอเคครับเดี๋ยวไปหาซื้อซีลแล้วก็จะมาเปลี่ยน ตอนนี้ไปซื้อยางมาใส่ใหม่แล้วนะครับโอลิงนะครับซีล แล้วก็ เราก็ดันลงไปแค่นี้เองง่ายๆทำความสะอาด อ่า ตัวกาวตอกแม่งเลย เปลี่ยนซีลมันง่ายนะครับ ใครโชคตรงโชคแตกก็ถอดเปลี่ยนซีลนิดเดียวเองไม่ต้องถอดทั้งคันก็ได้นะ ถอดแค่ แค่กระบอกมันออกมาเดียวก็ได้ นี่ดีกว่า ใหญ่ขึ้นหน่อย เออเจ็บนะ ใหญ่ปะ อืม พอใส่ยางเสร็จแล้วนะครับเราตอกยางลงไปนั่งในร่องของตัวรองมาแล้วฮะเราก็ เอาแหวนเนี่ยล็อก ใช้ต้องใช้ครีมถ่างสปริงนะล็อก โอ้ย ลั่นฮะมันลั่น โอเคมันลงร่องเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็ทำย้อนขั้นตอนเดิมเสียบอันเนี้ย ตอนนี้ก็ใส่สปริงที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่ที่ที่แบบว่าขันตัวนี้แล้วมันหมุนตามใช่ป่ะ ซื้อไอ้นี่มาอันหนึ่งก็ได้แล้วก็เอาน็อตหกเหลี่ยมเงี้ยขันประกบกันอะ แล้วก็ยัดแทงลงไปใช่ป่ะแทงเอากะว่าให้มันฟิตอะ หรือว่าใครจะเหลาหัวให้มันแหลมๆก็ได้นะเป็นสี่แฉกเลยแทงให้มันฟิตแล้วก็ขันล็อกตัวเนี้ยง่ายๆนะครับแล้วก็เทน้ำมันใส่ แล้วก็ดึงขึ้นดึงลงนะลืมซื้อน้ำมันอีกผม โอเคเดี๋ยวไปซื้อน้ำมันก่อน แจ๋วแจ๋วครับ เรียบร้อยครับแค่นี้ โช๊คก็ใช้ได้แล้ว แล้วก็เหลือสายฝาครอบขอบคุณครับ